ลุกสิ ลุกแรง
แม่กดช่วยกดขาหน่อย ช่วยกดขา ไหน เดี๋ยวก่อนนะลูก เกือบจะลงละ โอ้ นิ้วซ้นอีก
แค่กดไงของเกียวอะ
เอานิ้วกดดันไง
เบี้ยวเบี้ยวเบี้ยว
ตูดเบี้ยว
ใช่ไหม ท้ายเบี้ยว
โอเคตรงแล้วกด ฮึบอีกหน่อยเดียวอึบอีกหน่อยเดียวหน่อยเดียวอึบเอ้ยตรงอย่างนี้
ไปทางนี้ เดินสวนกันมา
ฮะ
เขาตะกุยมันเมื่อคืนนี้แม่เห็น เที่ยงคืนเขายังทำงานกันอยู่เลยดิ
เดี๋ยว
เออ
ไปไม่ดังเร็ว
เขาเอารถมาตะกุยมันเมื่อคืน
เออ
มันถึงได้เป็นฝุ่นอย่างนี้ไง
โอ้ sorry อ่ะ
อยากเล่นอันนั้นเลย
ไหน
ไม่ใช้ใส่
ใส
คนใส่ชุดสีน้ำเงินมันเขาไม่เห็น
อ๋อ
ขอไม้อันนึง อ่ะจิ๋ว
ไปแม่ลากให้ จับไม้ ไปเลย แม่ไปส่งนู่นถึงนู่นเลยหน้าประตูได้
ลูกก็อย่าเดินมา
อ๋อพี่เกียร์เดินออกมาอีก เดี๋ยวพึ่งนะ
หนูต้องไปเลนไหน
เข้าไปเลย
ขวาไหม ขวาไหม
อ่ะไป จับไม้ดึงมา
แล้วทำไมพ่อไม่เดินอีกข้างนึงล่ะอาจจะ
อ่ะ ลำบากเนาะ เอาไป ไปได้ละ ไป let's go บัตรอยู่ฝั่งไหน โอเค กางเกงหนู กางเกงหนูใส่ไม่ได้แล้ว ต้องเปลี่ยนกางเกงใหม่ ไป มีตังหนึ่งข้อสองเข้าไปเลย
You're on that one, Honor.
อย่าลืมขาที่ชิดเอาเข่าชิดกัน เข่าชิดกัน เตรียมตัว